เรากลับมาเจอกันในหัวข้อต่อมานะครับจากที่เราค้างไว้เมื่อกี้เนาะเมื่อกี้เราพูดถึงว่าเราจะต้องมาคุยกันเรื่ององค์ประกอบของย่อหน้าใช่ไหมครับคราวนี้เราก็กลับไปสู่กระบวนการที่ค้างเอาไว้เนาะองค์ประกอบของย่อหน้าจริงๆเนี่ยเราก็พูดไปถึงบ้างแล้วนะครับก็คือว่าสิ่งสําคัญก่อนที่เราจะเขียนย่อหน้าเนี่ยเราจะต้องมีความคิดอยู่ในหัวขอเราก่อนนะครับความคิดนะัด้นน่าเรียกว่า เมนไอเดียเนาะความคิดหลักนะครับมีความคิดหลักในหัวก่อนอย่างที่ครูยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าเราจะชวนเพื่อนไปกินข้าวอย่างนะ้อยเราจะต้องมีความคิดก่อนเนาะว่าอยากจะชวนเพื่อนไปกินข้าวนะครับคราวนี้พอเราอยากจะชวนเพื่อนไปกินข้าวปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนความคิดในหัวของเราออกมาให้มันเป็นประโยคไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือเป็นการเขียนก็ตามนะครับสิ่งที่เราพูดหรือสื่อออกมาเนี่ยเรียกว่าเมนเซนเซ้นนะครับก็คือใจความหลักหรือใจความสําคัญที่เราต้องการจะสื่อออกมาเนาะอันนี้ มันจะมีแค่ใจความหลักหรือใจความสําคัญไม่ได้ไงมันจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าประโยค์ขยายความด้วยนะครับอย่างที่ครูยกตัวอย่างไปแล้วในคลิปก่อนๆน,นะครับว่าเราจะชวนเพื่อนไปกินข้าวร้านป้าแป๋วทําไมต้องร,ร้านป้าแป๋วล่ะร้านป้าแป๋วดียังไงร้านป้าแป๋วราคาถูกร้านป้าแป๋วให้เยอะป้าแป๋วตอนนี้ขายเค่ก็ดีเห็นใจกันหน่อยเธอไปช่วยกันหน่อยอะไรประมาณอย่างนี้เป็นต้นนะครับเหล่านี้ทั้งหมดนั้นเรียกว่า ประโยคขยายความโยงไปสู่ประเด็นที่มันเป็น m เม n s ซนเทน c ์เมื่อกี้นะครับก็คือชวนเพื่อนไปกินข้าวนะครับชวนเพื่อนไปกินข้าวเนาะหลักคันนี้เรามาดูรูปแบบของการเขียนยอหน้านะครับลักษณะการเขียนยอหน้าคือหมายถึงตำแหน่งที่เราจะวางประโยคใจความสําคัญไว้ในย่อหน้านะครับว่ามีวิธีการวางแบบไหนบ้างอันนี้นันกศึกษาควรจะรู้เอาไว้นะครับเวลาที่เราจะไปเขียนงานของเราเนี่ย เราจะได้คิดคอนเซปต์ก่อนว่าเราจะเขียนในรูปแบบไหนเพื่อให้คนอ่านเนี่ยเข้าใจงานของเราได้ง่ายที่สุดนะครับแบบที่1เลยเนี่ยเราเอาประโยคใจความสําคัญไว้ตอนต้นของย่อหน้าเลยครับหนอย่อหน้ามีสีบรรทัดท่าบรรทัดอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าประโยคใจความสําคัญอยู่ตอนต้นเลยอยู่ประโยคแรกเลยประมาณนี้นะครับอาจจะยาวหนึ่งประโยคหรือสองประโยคก็แล้วแต่นะครับประโยคที่สอง <laughs> นะครับเออโทษแบบที่สองนะครับประโยคใจความสําคัญเนี่ยอยู่ตอนท้ายสุดของย่อหน้านะครับ ทานนึกภาพไม่ออกนะครับไม่แน่ใจว่านักศึกษาจําได้ไหมในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ครูบอกว่าเราจะชวนเพื่อนไปกินข้าวแล้วนะเราก็ไปบอกเพือ i, พ่อนเฮ้ยเพื่อนเราไปกินข้าวกันไหมแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีรถซึ่งมันดูเหมือนมันขัดแย้งกันเนาะมันไม่เห็นเกี่ยวกันตรงไหนนะครับอ่านลงฟังต่อเพือพ่อนเดี๋ยวเราไปกินข้าวเย็นกันไหมแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีรถนะเพราะว่ารถของเราเสียแล้วเราก็ไม่มีตังซ่อมรถดังนั้นเราจะต้องรอให้มีตังซ่อมรถก่อน ช่วงนี้เราก็เลยไม่มีรถใช้หลายวันเลยแล้วร้านที่อยากจะไปกินะก็ไปไกลอยู่เราไปรถเธอได้ไหมอะ่ะเงี้ยเองไหม p o i n สำคัญเนี่ยที่หวานล้อมมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะมาบอกในตอนท้ายนี่แหละว่าเราไปรถเธอได้ไหมอะ่ะอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับตอนนั้นอันนี้ก็คือตัวอย่างของการที่เราเอาประโยชน์ใจคําสําคัญเนี่ยมาไว้ตอนท้ายสุดของย่อหน้านะครับต่อมาเนี่ยประโยชน์ใจคําสําคัญอาจจะปรากฏอยู่ตอน หัวกับตอนท้ายคู่กันไปเลยนะครับคือไม่ใช่ว่าลอกและก็ปี้มาวางเนาะแต่ว่าเนื้อความมันไปในแนวเดียวกันนะครับอย่างเช่นเธอเราหิวข้าวแล้วว่าไปกินข้าวกันดีกว่าไปร้านใกล้ๆนี้ก็ได้จะได้ไม่ต้องไปไกลมากนะักเพราะว่าถ้าเราไม่ไปกินข้าวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวคนจะแน่นแล้วเราจะไม่ได้กินข้าวแล้วจะหิวนะนะเธอเราหิวข้าวแล้วนะ่ะตอนท้ายก็เดี๋ยวจะหิวนะอะไรอย่างนี้นะครับเป็นต้นเนาะ เอาไว้ตอนต้นกับตอนท้ายของย่อหน้านะครับแบบที่4เนี่ยเราเอาใจความสําคัญไว้ช่วงกลางๆของย่อหน้านะครับไว้ช่วงกลางๆของย่อหน้าอารามพบทมาก่อนแล้วก็เป็นใจความสําคัญแล้วก็ค่อยอารามพบทหรือไม่ก็เป็นการขยายความอีกรอบประมาณนี้เป็นต้นเดี๋ยวค่อยดูในตัวอย่างนะครับครูจะมีตัวอย่างให้อยู่แบบที่5เนี่ยครูไม่แนะนำนะครับถ้าเราเป็นนักเขียนมือใหม่เนี่ยเราไม่ควรจะเลือกเขียนแบบนี้เหตุผลก็คือว่าไม่ใช่ว่ามันเขียนยากหรอกมันเขียนไม่ยากครับปัญหาคือ เวลาเราเขียนเนี่ยเราต้องการจะสื่อความให้คนอ่าน,นเขาเข้าใจเราการที่เราเขียนแบบที่5เนี่ยถ้าคนอ่านเขาไม่มีทักษะในการจับใจความรู้ตีความที่ดีพอครับเขาอาจจะไม่เข้าใจสารที่เราต้องการจะเสนอก็ได้ดังนั้นแบบที่5เนี่ยครูจรึงไม่ค่อยแนะนําเท่าไหร่นะครับถ้าเราไม่มีประสบการณ์ในการเขียนเนี่ยการจะสื่อสารด้วยลนะักษณะการเขียนย่อหน้าในแบบที่5นี้นะครับโอกาสที่จะสำเร็จผลนะ่ะครูว่าน้อย ดังนั้นเลือกแบบที่ 1, 2, 3หรือ4ดีกว่านะครับเอาละเรามาดูตัวอย่างกันนะครับอ,อันนี้บอกเลยเนาะประโยชน์เจาคำสำคัญอยู่ตอนตอน้นย่อหน้านะครับนักศึกษาลองอ่านดูรอบนึงก่อนความแตกต่างของมนุษย์และสัตว์อีกประการหนึ่งที่เห็นเด่นชัดคือการใช้ภาษามนุษย์สามารถถ่ายทอดความรู้ความคิดออกมาเป็นตัวเขียนคือเป็นภาษาหนังสือสำหรับให้ผู้อื่นอ่านและเข้าใจตรงตามที่ต้องการแต่สัตว ใช้ได้แต่เสียงเท่านั้นในการสื่อสารแม้แต่เสียงหลายท่านก็ยังมีความเห็นว่าสัตว์จะทำเสียงเพื่อแสดงความรู้สึกเช่นโกรธหิวเจ็บปวดเท่านั้นเสียงของสัตว์ไม่อาจสื่อความหมายได้ละเอียดละออเท่าภาษาพูดของมนุษย์บอกอยู่แล้วเนาะวันอยู่ตอนต้นย่อหน้าเนาะปัญหาคือและประโยคไหนล่ะเริ่มต้นจากตรงไหนและไปจบที่ตรงไหนนะครับอ่า,าดูตัวเฉลยนะครับครูทำไว้ให้แล้วนะครับอ่านี่คือตัวเฉลยนะครับ ประโยคนจาคำสำคัญของย่อหน้านี้ก็คือความแตกต่างของมนุษย์และสัตว์อีกประการหนึ่งที่เห็นเด่นชัดคือการใช้ภาษานะครับเอาละเราไปดูลักษณะการวางประโยชน์จอกคำสำคัญในแบบที่2กันนะครับแบบที่2เนี่ยเอาประโยคน์จควคำสำคัญไว้ตอนท้ายย่อหน้าเลยอย่างที่ครูยกตัวอย่างเมื่อกี้นันว่พูดไปพูดมาก็คืออยากกระติดรถเพื่อนไปนั่นแหละนะ้องอุตสาหะเราแมแทบตายนะครับภายในวงงานศินลปะประเภทหนึ่งประเภทหนึ่ง มีรูปแบบของศิลปะนั้นแยกออกไปจิตรกรรมก็มีการวาดและระบายสีบนฝาผนังวาดเป็นเส้นบนกระดาษวาดและระบายเป็นภาพเล็กเป็นภาพใหญ่เป็นรูปคนรูปภูมิประเทศและอื่นๆวรรณคดีก็เข้าในลักษณะนี้รูปแบบของวรรณคดีไทยก็มีหลายแบบถ้านับวรรณคดีต่างประเทศทั่วโลกก็มีรูปแบบเกือบจะนับไม่ถ้วน คุณภาพของวรรณคดีขึ้นอยู่กับรูปแบบจะมีความดีหรือความบกพร่องภายในวงของรูปแบบแต่ละรูปแบบการพิจารณาวรรณคดีจึงเป็นไปนตามรูปแบบแต่ละรูปแต่ละรูปนั้นบอกอยู่แล้วว่าอยู่ตอนท้ายย่อหน้านะครับสตาร์ตตรงไหนและจบตรงไหนครับเอาละตัวเฉลยนะครับประโยชน์จากคำสมัคของย่อหน้านี้ก็คือการพิจารณาวรรณคดีจึงเป็นไปนตามรูปแบบแต่ละรูปแต่ละรูปนั้น แต่ละรูปแต่ละรูปนะครับอย่าอ่านว่าแต่ละรูปรูปนะครับมันจะงงนะครับว่ามันคืออะไรนะครับตัวอย่างต่อมานะครับการวางประโยคใจความสาคัญเอาไว้ตอนต้นแล้วก็ปิดท้ายนอกขึ้นหัวและปิดท้ายเลยนะครับมาดูตัวอย่างนี้กันศิลปะวัฒนธรรมในบ้านเมืองเรามักจะสอดคล้องกับการดําเนินชีวิตประจําวันตัวอย่างบางคนชอบปลูกไม้ดอกไม้ผลเมื่อเกิดดอกออกผลก็ชื่นใจเกิดความคิด ที่จะทำดอกผลนั้นให้งดงามน่าดูยิ่งขึ้นจึงมีผู้นำผลไม้มาประดิษฐ์ลวดลายแล้วจัดวางในภาชนะให้มองดูแปลกตาน่ารับประทานลวดลายนั้นเกิดจากการตัดพาปอกขวานและแกะสลักส่วนไม้ดอกที่ออกดอกก็นำมาผูกมัดเป็นช่อบ้างเป็นพวงเป็นผู้บ้างเสียบเป็นพุ่มหรือปักลงในแจกันก็ได้ตามแต่จะเห็นงามชีวิตชาวไทยกับศิลปะความงามจึงแยกกันไม่ออก ขึ้นหัวปิดท้ายเนาะอ่าโอเคมโนเฉลยนะครับประโยคที่ว่าก็คือศิลปะวัฒนธรรมในบ้านเมืองเรามักจะสอดคล้องกับการดําเนินชีวิตประจําวันชีวิตของชาวไทยกับศิลปะความงามจึงแยกกันไม่ออกนะครับจ,จริงๆก็ทุกชาติแหละเนาะครูว่าครูวาน่าจะทุกชาติแหละคงไม่ใช่แค่ชาติไทยอย่างเดียวนะครับแบบนี้นะครับประโยคเจอคําสําคัญอยู่ช่วงกลางๆของย่อหน้าเลยนะครับว่าตอนต้นกับตอน ตอนตอนท้ายใช้คำนี้แล้วกันเนาะต้นกับท้ายเนี่ยมันเป็นส่วนขยายความนะครับประโยชน์ใจความสำคัญจริงๆอ่ะอยู่ช่วงกลางย่อหน้านะครับดังได้กล่าวมาแล้วว่าการที่จะเป็นผู้ฟังที่ดีได้นั้นจะต้องมีการฝึกฝนจนเรียนรู้ฉะนั้นครูจึงเป็นผู้ที่มีโอกาสดีกว่าคนอื่นๆในการฝึกนิสัยการฟังที่ดีให้แก่เยาวชนที่จะเป็นผู้นำของชาติในอนาคตครูไม่ควรมองข้ามความสำคัญของการฟังไป ควรระลึกไว้เสมอว่าการฟังมีความสำคัญเท่าๆกับการพูดการอ่านและการเขียนถ้าผู้ฟังรู้จักฟังแล้วการฟังก็จะมีประโยชน์มากแต่ถ้าผู้ฟังไม่รู้จักการฟังผู้ฟังก็จะไม่ได้รับผลอะไรเลยแต่ในทางตรงกันข้ามบางครั้งก็อาจจะมีโทษอันร้ายแรงเกิดขึ้นด้วยเมื่อกี้จริงๆครูเว้นวักผิดนิดนึงเนาะควรจะเว้นวักอย่างนี้เนาะ,ะควรระลึกไว้เสมอว่า การฟังมีความสําคัญเท่าๆกับการพูดการอ่านและการเขียนถ้าผู้ฟังรู้จักฟังแล้วนี่ต้องหยุดตรงนี้การฟังก็จะมีประโยชน์มากแต่ถ้าผู้ฟังไม่รู้จักการฟังผู้ฟังก็จะไม่ได้รับผลอะไรเลยแต่ทางตรงกันข้ามบางครั้งก็อาจจะมีโทษอันร้ายแรงเกิดขึ้นอีกด้วยหาดูซิลองหาดูซิถ้าครูไม่เฉลยให้ครับว่า ใจความสําคัญอยู่ช่วงกลางๆงย่นหน้าเนี่ยมันจะอยู่ประมาณไหนนะครับการอยู่ช่วงกลางๆย่นหน้าเนี่ไ,ได้แปลว่าเอาไมา้บรรทัดมาวางหรือนับบรรทัดแล้วก็ตึ๊กตึ๊กตึ๊กตนตรงกลางก็ทิมไปตรงนั้นไม่ใช่นะครับมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปเนาะเอาละดูเฉลยกันนะครับการฟังมีความสําคัญเท่าเท่ากับการพูดการอ่านและการเขียนเอาง่ายๆเลยครับว่าทักษะในการสื่อสารทั้ง4ทักษะคือฟังพูดอ่านเขียนนั้นสําคัญเสมอการสําคัญเท่าเท่ากันนะครับไม่ได้มีทักษะไหนโดดเด่นกว่าทักษะไหนนะครับ ทั้ง4ทักษะในการสื่อสารในกระบวนการสื่อสารของมนุษย์ทุกภาษาในโลกนี้นะครับทักษะฟังพูดอ่านเขียนเนี่ยสำคัญมากนะครับอ่าแล้วก็แบบที่5นะครับก็คือยยอหน้าที่ไม่ปรากฏประโยคใจความสําคัญอ่าลองอ่านข้อความนี้ดูนะครับการอ่านการว่ายน้ําการฝึกโยคะการออกกําลังกายด้วยอุปรกรณ์ต่างๆอย่างเช่นไปเล่นเวทยกบาเบลทำานงนี้เป็นต้นเนาะ ตลอดจนการหายใจลึกๆครูนึกถึงโยคะไม่รู้ใช่หรือเปล่าเนาะแต่ว่าครูนึกถึงโยคะล้วนมีส่วนทําให้สุขภาพแข็งแรงแล้วถ้าเราจะสรุปความของย่อหน้านี้เราจะสรุปความว่าอะไรเห็นไหมครูถึงว่าการเขียนลักษณะย่อหน้าแบบนี้นะครับถ้าคนอ่านเนี่ยไม่มีทักษะในการจับใจความไม่มีทักษะในการย่อความหรือไม่มีกระทั่งทักษะในการตีความที่ดีมากพอนะครับเขาอาจจะสรุปความของย่อหน้านี้ไม่ได้ก็ได้ ถ้าเราลองสรุปความดูนะครับเราก็สามารถสรุปความได้ว่าการทําให้สุขภาพแข็งแรงทําได้หลายวิธีนะครับไม่ได้มีแค่วิธีเดียวแต่ทําได้หลายวิธีนะครับเอาละครับเรามาลองเล่นเกมหาประโยชน์ใจความสาคัญกันนะครับครูจะไม่บอกให้นะว่าอยู่ตอนหัวหรือตอนท้ายหรือตรงกลางหรือขึ้นหัวปิดท้ายอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวนักศึกษาลองพินิจพิเคราะห์ดูนะครับ อ่ะบดูยอหน้านี้นะครับการรักษาศีลเพื่อบังคับตนเองให้มีระเบียบวินัยในการกระทําทุกสิ่งทุกอย่างเ<ม>ช่นเรามาอยู่วัดมานุ่งขาวห่มขาว,มขาวไม่ใช่ถือแค่ศีล8ข้อเท่านั้นแค่หรือแต่๋อแต่ไม่ใช่ถือแต่ศีล8ข้อเท่านั้นแต่เราต้องนึกว่าศีลนั้นคือความมีระเบียบมีวินยัยเราเดินอย่างมีระเบียบมีวินยัยนั่งอย่างมีระเบียบกินอย่างมีระเบียบทําอะไรก็ทําอย่างมีระเบียบ นั่นเป็นคนที่มีศีลถ้าเราไม่มีระเบียบก็ไม่มีศีลให้เวลาแป๊บหนึ่งครับให้นึกศึกษาลองพิจารณาดูนะครับว่าย่อหน้านี้ประโยชน์เชิงความสำคัญอยู่ตรงไหนอะไรที่เป็น main s e n ทน n ์ของย่อหน้านะครับพอได้ไหมพอได้คำตอบไหมเอาละมาดูคำเฉลยกันนะครับขึ้นหัวปิดท้ายนะครับการรักษาศีลเพื่อ,อบังคับตัวเองให้มีระเบียบวิในัยในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคือเรารักษาศีลเนี่ย เพื่อให้ศีลเป็นตัวกำกับให้เรามีระเบียบวิในัยในการกระทำใดๆทุกอย่างเนาะดังนั้นถ้าเราไม่มีระเบียบเนี่ยก็เรียกได้ว,ว่าเราไม่มีศีลนะครับโดยทั่วไปผักที่ขายตามท้องตลาดส่วนใหญ่เกษตรกรมักใช้สารกําจัดศัตรูพืชหากไม่มีความรอบคอบในการใช้จะทําให้เกิดสารตกค้างทําให้มีปัญหาต่อสุขภาพฉะนั้น เมื่อซื้อผักไปรับประทานจึงควรล้างผักด้วยน้ำหลายๆครั้งเออจึงควรล้างผักด้วยน้ำหลายๆครั้งเกิดจะพูดด้วยน้ำสะอาดเนี่ยเพราะจะช่วยกำจัดสารตกค้างไปได้บ้างบางคนอาจแช่ผักโดยใช้น้ำผสมโซเดียมไบคาร์บอเนตก็ได้แต่อาจทำให้วิตามินลดลงลองหาดูไม่น่ายากหรอกย้อหน้านี้เนาะมันจะมีกี่แบบเนาะต้นกลางท้ายแล้วก็ขึ้นหัวปิดท้ายเนาะแบบไหนดี โอเคดีมากครับเมื่อซื้อผักไปรับประทานจึงควรล้างผักด้วยน้ําหลายๆครั้งแต่ว่าสมัยนี้ก็มีตัวช่วยในการล้างผักยแยะเลยนะครับอย่างเช่นมีผงถ่านล้างผักหรือว่ามีน้ํายานในการล้างผักผลไม้นะครับเราก็ใช้สิ่งเหล่านี้มาช่วยก็ได้นะครับความสมบูรณ์ของชีวิตมาจากความเข้าใจชีวิตเป็นพื้นฐานคือเข้าใจธรรมชาติเข้าใจความเป็นมนุษย์และความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลก,กันระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ และมนุษย์กับธรรมชาติมีความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และธรรมชาติอย่างจริงใจอ้าวอะไรคือประโยชน์ที่เขาสำคัญครับอยู่ช่วงไหนประโยคไหนดีมากนะครับความสมบูรณ์ของชีวิตมาจากความเข้าใจชีวิตเป็นพื้นฐานนะครับเราจะต้องเข้าใจชีวิตก่อนว่าชีวิตคืออะไรมันเที่ยงหรือมันไม่เที่ยงแค่ไหนมันพร้อมจะล้มไปเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเราเข้าใจความเป็นไปของชีวิตว่า มันก็แค่นั้นแหละเราก็จะปรงและวางอะไรได้เยอะเชียวครับความเครียดทำให้เพิ่มฮอร์โมนอะดรีนาลีนในเลือดทำให้หัวใจเต้นเร็วเส้นเลือดบีบตัวกล้ามเนื้อเขม็งตึงระบบย่อยอาหารผิดปกติเกิดการปวดหัวปวดท้องใจสัน่นแข้งขาอ่อนแรงความเครียดจึงเป็นตัวการให้แก่เร็วหนนี้ง่ายเลยอ่ะง่ายเลย ดีมากครับแต่นั้นวัยรุ่นอยากเครียดให้มากนะครับหัดลงปลงื้อผ้าเลยครับแต่ยังไม่ต้องรีบแก่เนาะชีวิตวัยรุ่นของเราเนี่ยทาตัวให้มีความสุขให้ร่าเริงนะครับแล้วเราจะมีความสุขอีกเยอะเลยร้อนจัดเรียนจัดเป็นสิ่งขัดขวางในการรู้รสอย่างมากถ้ามิตรไม่เคยกินอาหารร้อนจัด ก็แสดงว่ามิตรไม่เคยรู้รสอาหารทุกรสในทํานองเดียวกันถ้าเราเอาก้อนน้าแข็งวางบนลิ้นตอนแรกจะรู้สึกเยน็นแต่ลิ้นไม่รู้รสจนกว่าจะได้รับความอบอุ่นนั่นคือลิ้นจะรู้รสต่อเมื่อน้ําแข็งที่ใส่บนลิ้นละลายตรงไหนดีเนาะเดาถูกกันไหมโอเคดีมากตอนต้นนะครับ ร้อนจัดหรือเย็นจัดเป็นสิ่งขัดขวางในการดูรถอย่างมากนะครับเอาละอันนี้ตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะครับมีโดราเอมอนแล้วนะครับให้รู้ว่าเป็นตัวอย่างสุดท้ายมาตัวอย่างสุดท้ายของเปนเรนโยนะเราจะไม่ได้พูดถึง supporting เ e n t e n c e นะอย่าเพิ่งรีบหยุดดูนะครับเห็นชื่อของโรคที่ทําให้ตายแล้วค็มีหลายคนไม่รู้จักโรคนี้แม้แต่พวกหมอเองก็เถอะน้อยคนที่จะได้ยินชื่อชื่อของโรคพวกนี้เนาะ แต่คนที่เคยบวชเคยเรียนมาแล้วก็คงจะพอรู้จักกันบ้างที่ตอนที่กระทำพิธีขอบวชเนี่ยเมื่อเวลาที่องค์ประชาถามว่าอปมาโรหน้าก็จะต้องตอบว่านัตถิพันเตเอาง่ายที่เทียกับภาษาอังกฤษ nothing nothing no nothing not น n o นอะไรประมาณเทียนมองนิ้นต้นนะครับไอ้คำว่าอัปมาโรอัปมาโรอปมาโรคะนี่แปลว่าลมบ้าหมูก็คือ,อ,อพระผู้สวดพระกรรมวาจ,จารย์อะไรเหล่านี้นะครับจะต้องมาถามหน้าที่จะบวชเนี่ยว่า เป็นโรคลมบ้าหมูหรือไม่ซึ่งหน้าที่ขอบวชเนี่ยก็จะต้องตอบว่าเปล่าครับผมไม่ได้เป็นโรคลมบ้าหมูเหตุผลที่คนเป็นโรคลมบ้าหมูบวชพระไม่ได้เนี่ยเนื่องจากว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วพระรูปนั้นอยู่แต่เพียงรูปเดียวอาจจะเป็นเหตุให้ถึงแก่ชีวิตถึงแก่มรณภาพได้โดยง่ายนะครับเพราะว่าบางคือต้องนึกถึงพระแต่ก่อนเนาะอยู่ในป่าอยู่ในเขา่า บางทีตลอดทั้งป่านั้นนะอาจจะมีพระรูปนี้อยู่รูปเดียวด้วยซ้ําแล้วคนเป็นโรคลมบ้าหมูนี่อันตรายนะครับไม่ใช่อันตรายต่อคนอื่นนาออันตรายแต่ต,ตัวเองนั่นแหละอย่างเช่นถ้าเขาชักขึ้นมาแล้วล้มลงไปแล้วหน้าจิ้มไปในแค่แบบแค่เป็นกระมังอ่างน้ําเล็กๆที่มีน้ําขังกันหน่อยนึงแต่ว่าจมูกจมลงไปในน้ําพอดีอย่างนี้นะครับคือเขาไม่สามารถจะพลิกตัวขึ้นมาได้ไงอาจจะทําให้เขาเสียชีวิตได้นะครับดังนั้น จริงไม่ให้พระที่เป็นโรคหลมว่าคือไม่ให้คนที่เป็นโรคลมว่าหมูบวชพระนะครับเพราะว่าค่อนข้างอันตรายนะครับอประโยคใจความสำคัญอยู่ไหนเดาได้ไหม,อ,มอยู่ตอนท้ายนี้แหละนะครับเขาต้องการจะบอกว่าปรมาโรคะแปลว่าโรคลมว่าหมูอ่ะเดี๋ยว next slide นะครับเราไปดูกันเรื่องการใช้ประโยคขยายความนะครับ supporting sentence ว่า มีลักษณะกี่ลักษณะแล้วเราจะใช้ลักษณะแบบไหนในการขยายความได้บ้างนะครับสักครู่ครับเอาละครับคราวนี้ก็เป็นการใช้ supporting sentence หรือว่าวิธีการเขียนประโยคขยายความนะครับเอามาดูทฤษฎีก่อนนิดนึงแล้วกันเนาะ การเขียนประโยคขยายความเนี่ยมีอยู่5แบบด้วยกันนะครับมี5แบบด้วยกันก็คือการขยายความโดยการให้คําจํากัดความพวกพวกนิยามพวกในทั้งหลายประมาณนี้นะครับขยายความโดยการให้รายละเอียดนะครับขยายความโดยการยกตัวอย่างโดยการเปรียบเทียบแล้วก็ด้วยการให้เหตุผลมาดูตัวอย่างเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับอย่างที่1นะครับการขยายความโดยการให้คําจํากัดความเช่น คำว,ว่า unofficial translation แปลว่าการแปลอย่างไม่เป็นทางการซึ่งจะหมายถึงบรรดาข้อความใดก็แล้วแต่ที่แปลขึ้นมาและไม่อาจรับประกันได้เต็ม100%นะครับว่าผู้แปลจะแปลได้ถูกต้องทั้งหมดนะครับส่วนอีกความหมายหนึ่งก็ก็ถือว่าเป็นข้อความที่แปลแล้วแต่ว่าไม่ได้เรียกว่าแปลได้ดีมากแค่พอใช้เป็นบรรทัดฐ,ฐานเอามาใช้พอกลก่งๆหนักประมาณนั้นนะครับเอามาใช้ได้อยู่บ้าง แต่ถ้าเราต้องการจะนำข้อความเหล่านั้นไปใช้เป็นภาษาทางการจริงๆจ,จังๆเนี่ยเราก็จะต้องเอาสมนุนการแปลนั้นนะมาขัดเกลามนตรวจสอบความถูกต้องในการแปลอีกครั้งนะครับนี่เป็นคำนิยามของ unofficial translation นะครับอ่านี่แหละทั้งหมดเนี่ยคือการขยายความนะครับโดยการให้คำจำกัดความเพื่อให้เรารู้ว่า unofficial translation นี่คืออะไรนะครับไม่ต้องไปดูที่ครูวงเนาะไม่ต้องไปดูครับไม่สนใจนะครับ ต่อมานะครับการขยายความโดยการให้รายละเอียดนะครับอ่ดูข้อความนี้การพัฒนาคนให้เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าต่อประเทศชาติต้องเริ่มต้นตั้งแต่วัยเด็กโดยเฉพาะในช่วงวัยรุ่นเด็กวัยนี้ต้องการมีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพและกิจกรรมต่างๆรวมถึงการใช้เทคโนโลยีและวิทยาการสมัยใหม่เพื่อให้ก้าวทันโลกการเปิดโอกาสให้วัยรุ่นได้พิจารณาตนเองตามความถนัดและความสนใจ จะช่วยเสริมสร้างทักษะความสามารถเฉพาะตัวที่มีความเป็นตัวของตัวเองรู้จักคิดและเรียนรู้สิ่งต่างๆด้วยตนเองอันนำไปสู่การพัฒนาความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ดังนั้นเราควรพัฒนาวัยรุ่นอย่างจริงจังเพื่อสร้างทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพสำหรับประเทศต่อไปอันนี้คือการให้รายละเอียดนะครับ all of them ครับทั้งหมดนี่แหละคือการให้รายละเอียดนะครับ เอาละต่อมานะครับการขยายความโดยการยกตัวอย่างนะครับมาดูย่อหน้านี้นกันนะครับวิธีการรักษารอยฟกช้ำม,มีหลายวิธีขึ้นอยู่กับบริเวณที่ฟกช้ำเช่นถ้าเกิดอาการฟกช้ำบริเวณลำตัวแขนขาให้ใช้วิธีการเปิดก๊อกน้ำให้น้ำไหลผ่านแรงๆถูบริเวณฟกช้ำเพื่อรักษาาการเลือดออกใต้ผิวหนังนอกจากนี้หากมีรอยช้ำรุนแรงที่แขนหรือขาก็ให้ยกแขนยกขา ให้สูงกระดับหัวใจเพื่อลดอาการบวมแต่ถ้ารอยฟกช้ำเกิดบร,ริเวณอวัยวะที่บอบบางเช่ในใบหน้าดวงตาก็ให้ใช้น้าเย็นประคบให้เร็วที่สุดและนานอย่างน้อย30นาทีต่อไปนี้หากเกิดรอยฟกช้ำในร่างกายเราจะเลือกใช้วิธีใดในการรักษานั้นก็ขึ้นอยู่กับบร,ริเวณที่ฟกช้ำนั้นเป็นสำคัญให้พวกหลังคําว่าเช่นเอ้ยอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับเนี่ย ก็คือการยกตัวอย่างนะครับน,น,นี่เนี่ยเนาะนี่แหละคือการยกตัวอย่างให้เราเข้าใจนะครับซึ่งครูว่าเวลาเราเขียนงานเขียนรายงานเขียนอะไรทำนองนี้เป็นต้นนะครับถ้าเรายกตัวอย่างให้ค่อนข้างเยอะเนี่ยมันจะช่วยให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจสารที่เราต้องการจะสื่อได้ชัดเจนกระจ่างแจ้งมากยิ่งขึ้นนะครับฮต่อมานะครับการขยายความโดยการเปรียบเทียบนะครับดอกมะลิ เป็นดอกไม้ที่ถูกรับรองแล้วว่าเป็นดอกไม้ที่หอมเย็นชื่นใจที่สุดและขาวที่สุดในบรรดาดอกไม้ทั้งหลายชีวิตของมนุษย์ที่เป็นอยู่ก็เช่นเดียวกันกับการเล่นละครขอให้เป็นตัวเอกที่มีชื่อเสียงที่สุดเช่นเดียวหรือลักษณะเดียวกับดอกมะลิอย่าเป็นตัวผู้ร้ายที่เลวที่สุดและให้เห็นว่าดอกมะลินี้จะบานเต็มที่เพียงสองสาวันก็จะเหี่ยวเฉาไปฉะนั้นขอให้ทาตัวเราให้ดีที่สุดเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ที่หอมที่สุดเหมือนดอกมะลิที่เริ่มแย้มบานอันนี้เขาเอาเอาชีวิตเอาพฤติกรรมเอาสิ่งที่เราประพฤติทั้งหลายะน้องความรู้ทั้งหลายของเรานะครับมาเปรียบเทียบกับดอกมะลิแล้วก็เปรียบเทียบชีวิตของเราว่ามันก็เหมือนกับการเล่นละครการแสดงละครอะไรประมาณทำนองน,นี้เป็นต้นนะครับเมื่อเราตายไปทุกอย่างก็จบแค่นั้นเองนะครับ อ่ะแล้วก็ขยายความโดยการให้เหตุผลนะครับหญ้าไผ่นับว่ามีประโยชน์มหาศาลหน่อไม้ก็เอามากินได้ลำต้นก็เอาไปทำภาชนะก็ได้เอาไว้รองแพรก็ได้ใช้ประกอบในงานอุตสาหกรรมก็ได้เนาะแล้วก็ไม้ไผ่เนี่ยยังเอามาใช้เกี่ยวกับสุขภาพได้ด้วยนะครับสุขภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างเช่นเอามาเป็นอุปกรณ์ในการนวดอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ตันนั้นไม้ไผ่มีประโยชน์มหาศาลมากนะครับเนี่ยสิ่งที่ยกมาอธิบายมาทั้งหมดนะครับนี่ก็คือการให้เหตุผลเนาะเพื่อเราเข้าใจความสําคัญให้เราเห็นประโยชน์ของไม้ไผ่ว่ามีมากจริงๆนะดังนั้นนะครับ ลักษณะของย่อหน้าที่ดีทวนอีกรอบนะครับลักษณะของย่อหน้าที่ดีอันนี้จะอยู่ในสไลด์แรกๆของการเขียนเลยนะครับย้อนกลับไปดูได้นะครับ1ก็คือว่ามีเอกภาพหมายถึงว่าตลอดทั้งเรื่องเนาะตลอดทั้งเรื่องนะครับเราพูดถึงเรื่องเดียวกันหรือในย่อหน้าเดียวกันเราก็พูดถึงเรื่องเดียวกันนะเราไม่ได้แตกไปเรื่องอื่นนะครับแล้วก็พอนับเฉพาะย่อหน้าเนาะย่อหน้า1ย่อหน้า2ย่อหน้า3ย่อหน้า4ตรงนี้มาต้นนะครับแต่ละย่อหน้า มันเกี่ยวพันกันไม่ใช่ฉีกไปคนละทางสองทางไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยประมาณนี้เป็นต้นเนาะอย่างเช่นติ้งต่างว่าคูยกตัวอย่างเผื่อไว้ก่อนเราจะเขียนเรื่องประโย์ของกล้วยเราก็พูดถึงกล้วยอะไรางอ่ะกล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยน้ำว้าอย่างที่สีม <laughs> ม่มันก็ไม่ควรเป็นกล้วยแขกปะถูกไหมมันก็ไมควรเป็นกล้วยอะไรอะ กล้วยบดชีอย่างเงี้ยนาะมันไม่เกี่ยวไงถูกไหมครับเพราะว่า3อย่างแรกเราพูดถึงกล้วยกล้วยสุก,สกๆเฉยๆนะักล้วยที่ยังไม่ได้แปรรูปนะครับแต่ว่าประมาณอย่างที่4ถ้าเราใช้เป็นกล้วยแขกหรือว่าเป็นกล้วยบดชีเนี่ยนี่คือแปลรูปเรียกว่าไม่สัมพันธ์กันไม่เกี่ยวกันนะครับแล้วก็มีสาระน่ารู้นะครับมีเรื่องอะไรให้ผู้อ่านอ่านแล้วเออได้ไประเด็นที่ชวนคิดน่าสนใจนะครับแล้วก็เนื้อหาสมบูรณ์รายละเอียดครบถ้วนถูกต้องตามที่เราต้องการนะครับ ทั้งหมดนี้คือแนวการเขียนเบื้องต้นเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยครูจะสอนวิธีการวางโครงทั้งตัวเลยให้แบบดูง่ายๆเนาะว่าเวลาเราจะเขียนโครงทั้งตัวเนี่ยเราจะลองเกิดนำยังไงตัวเนื้อหาเราจะเขียนยังไงดีแล้วก็ตอนสรุปปิดท้ายเราจะลองวางแบบไหนให้มันดูเป็นงานที่สวยงามน,นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันต่อในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอทุกคนโชคดีมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่ทรัพย์มั่งคั่งบริบูรณ์ รวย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 นะครับบ๊ายบาย